สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ผมสวัสดีกันตอนเช้าสายๆนิดหนึ่ง8:30ครับ ของวันพุธ กำลังจะไปอำเภอครับไปเอาป้ายทะเบียนไอ้เสือดำมันเจ้าเสือดำมัน เพิ่งออกจากบ้านมาครับตอนนี้คือเส้นบางสามไป บางปะมาครับ ตอนนี้เพิ่งจะเลี้ยวออกจากซอยข้างหลังไปนิดนึง แต่ว่าจะ ติดไอ้นี่ ให้พี่ FC ดูครับ มันไม่ออก อะไรนะ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งมันสนิมขึ้นแล้วครับ ไม่ได้ใช้นานแล้ว เป็นไงไม่รู้ เดี๋ยวรอหมุนอีกนิดนึงครับผมไปวันนี้ก็บรรยากาศก็เมื่อเช้านี่ฝนรินยิบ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 ฝนปล่อย แต่ว่า มานี้นะไปคนเดียวครับตอนแรกว่าจะเอาไอด้าไปก็พักไอด้าก่อนเอาไอ้ดำเสือดำไปดีกว่า ไปเอาป้ายทะเบียนมันได้แล้วครับเรียบร้อยแล้ว ติดเดี๋ยวจะวิ่งให้ถูกต้องตามกฎหมายตามกฎจราจรสักนิดนึงครับผม เดี๋ยวมาซ่อมในตัวนี้กัน อันนี้ถ่ายบรรยากาศการขับรถไปด้วยครับผม โอเคเนาะเดี๋ยว let's go ด้วยกันครับ โอเคครับได้แล้วอาจจะเป็นรูปแนวตั้งนิดนึงเนาะเดี๋ยวไปปรับเอาครับ เดี๋ยว let's go กันเลยไปอำเภอประมาณสัก40กว่ากิโลครับผม ไป ครับก็กล้องหน้าถ่ายไม่ได้ครับพอดีขาไอตัวจับ โทรศัพท์ครับตัวจับกล้องเนี้ยมันบัง เลนกล้องหน้าก็เลย โอเคไม่เป็นไรเนาะเราก็ไปตามนี้แล้วกันเดี๋ยวก็ เจอกันที่ขนส่งครับผม ทำไมมันปิดละจ๊ะ ครับก็มารับแผ่นป้ายทะเบียนเสือดำแล้วเนาะ โอเคแล้วครับผมไปซื้อหวยเมื่อกี้ ซัดไป5ใบเลยอดทนอดกลั้นมานานก็ไม่รู้ว่าจะยังไง ไป กลับบ้านกันไปทะเบียนใหม่แล้วลุยงานกรุงเทพลุยงานต่างจังหวัดได้ ก็ถอดหมวกครับ ครับผมก็กลับมาจาก จังหวัดไปถึงบ้านแล้วครับผมก็กำลังจะติดแผ่นป้ายทะเบียนเจ้าเสือดำให้เอาแบบแน่นหนาเลยทีนี้ ล็อกมันแบบสุดๆเลยน็อตสามตัวครับเจาะก็กำลังจะติดแล้วครับติดไปเพิ่งจะขันน็อตไปตัวหนึ่งละ ก็เลยถ่ายดูนิดนึงครับ ไปซื้ออะไรนะ ป้ายทะเบียนที่ DIY มาครับมิสเตอร์ DIY มา105 บาทครับผมติดแผ่น Kevlar ถ้าซื้อข้างนอก100 กว่าบาท ป้ายพลาสติก45 บาท กำลังจะล็อกครับ ไปดูกัน เอาให้แบบ ไม่ไหวติงเลย รอบที่แล้วน็อตมันเล็กครับ หายได้เสียเวลาเสียได้ตังค์ครับไม่อยากทำผิด กฎจราจรครับ รอบที่แล้วก่อนจะหายก็ เสียงมันดังแก๊ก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 ก็ไม่ได้สนใจก็ขยับดูอยู่ว่ามันแน่นมันแน่นแล้วก็ ไม่ได้สนใจมัน สุดท้าย รถกระบะ บอกมือเรียกอย่างเงี้ยรถกระจกลงแล้วเปิดหน้าขึ้นมาว่า ชี้เอาอะไรอะไรว่าป้ายทะเบียนหล่นป้ายทะเบียนหล่นอ่านแต่ปากเขาป้ายทะเบียนหล่นหาย สุดสุดๆจริงๆ อันนี้แน่นแล้วแต่ก็จะเจาะอีกตัวนึง รูกลางครับเจาะนะเอาให้แน่นเอาให้สุดๆไปเลย ประมาณแล้วพอแล้วก็จะเอาใช้กาวสามเหลี่ยมครับแปะรอบเลยไม่ต้องมีเสียงกันเนาะ ไม่ตรงเลย เบอร์ 10เลยตัด รอบนี้คือไม่สนใจแล้วเอาให้แบบ ไว้อยู่ไปชั่วนิรันดร์เลย รอบที่แล้วก็ว่าจะใส่ไปแล้ว แต่ว่าจะใส่แผ่นป้ายได้หรือเปล่าน่าจะโกงครับตัวนี้ดูแล้ว เพราะหัวน็อตมันสูงครับ ไม่เป็นไร อุ๊บ ไม่ผ่านเลยนะ ไม่ได้ ก็แกะออกเหมือนเดิม เดี๋ยวไปหาน็อตตัวใหม่มาใส่ครับผม น็อตชุดรางจะได้หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้มั้ง เอาให้อยู่ครับรอบนี้ อ่ะ ถ้าหล่นรอบนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวซวย แต่ป้ายรู้สึกว่าจะใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าจะโกงนิดนึง ได้เนาะ ติดคลิปได้ครับ105 บาท ถ้ามีอีกตัวหนึ่งอ่ะมันติดอะไรไม่รู้มันบอก110 บาท เนี่ยเราเอาแค่ ตัวเล็กนี้พอ ตัวนี้ก็พอ ตาก็มองไม่เห็นแล้วครับตอนนี้คือสายตายาว ใส่แว่นก็ขี้เกียจไป นะ มือก็ไม่ค่อยจะนิ่งเท่าไหร่ มันแบบนั้น คิดถึงวิทยาแล้ว เสร็จแล้วครับ สมบูรณ์แบบ จบ ก็ถือว่าจบเกมครับ ติดได้แล้ว โอเคแล้ว แน่นปัก อันนี้หลุดก็คือหมดกันละ บรรลัยกันละ ถูกต้องตาม ติดแผ่นป้ายเข้าไปก็หล่อขึ้นเหมือนเดิมแล้ว ก็กลัวครับผม ก็คือถ้าเราแบบ ในกฎหมายเนาะ กฎจราจรก็ มันก็ไม่ว่าอะไรเนาะ นี่นั่นหรอก ก็คือถามว่าขับได้ไหม ขับได้อยู่ แต่ว่าความมั่นใจของเรามันจะลดลงไปนิดหนึ่งอะ รถเราครบจริง มีอะไรจริง แจ้งหายจริง แต่คือมันไม่ครบนะ เราก็คือกฎหมายนะ เราเกรงใจ เราเกียรติ เราเคารพกฎหมาย อย่างนี้ โอนี่ โอเค <laughs> โอนี่ โอเค ตอนนี้มาครบแล้ว อย่างนี้เลยทีนี้ไปไหนไปได้ครับ ล่องทั่วโลกเลย เฮ้ย จริงๆ ถ้ารุ่นนี้ถ้าเขาแก้โน่นนี่วิ่งได้สัก 100 สัก 30 40 150 เนี่ย โอ้ เที่ยวทั่วประเทศเลย ตัวเล็กขับง่าย เข้าโค้งง่าย สบายๆ เลย แบบยก ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็เราดูกันอีกทีนึงครับว่าบรรยากาศวันนี้โอเคอยู่ ก็คงต้องพักผ่อนครับผมก็เหนื่อยมาหลายวันแล้วผมก็ส่งลูกสาวมาก็คงต้อง นี่ก็เวลาเดิมครับผมเปข้างล่างใต้ถุน
ไม่เลยอ่ะ
รถ10 ล้อ
ขับไม่เป็น
ซื้อมาครับรถ10 ล้อซื้อมาให้ ก็ไปเดย์ยันลาลูกสาวครับผมเพราะว่าวันที่ 9วันนี้วันที่เท่าไหร่ 11
ไปไวมากเลยนะหนูไม่ถึงชั่วโมงด้วย
วันนี้วันที่ 11ครับเกิดวันที่ 9อยู่ที่สารคามอยู่ไม่ได้ลงมาครับ วันที่ 10เดินทางมาจากอุบลวันที่ 9วันนี้ที่สารคามแล้วก็วันที่ 10กับบางลี่ ก็เอาย้อนหลังให้เขาหน่อย
หนูว่าหนูบอกหนูว่า
จะขอบคุณใครดี
อ่ะ
เดี๋ยว
อืม
นี่ไม่โดน
มันอ่ะ อืม
นี่
หน้ามันมาก
อ้าวไหนมา เอาสามสี่เล่มก็พอแหละ เอาไว้จุดเวลาไฟดับ แค่นั้นน่ะจุดหมดแล้ว
ไม่อาบน้ำอยู่
ไม่รู้
รอนี้ก่อนก็ได้
คุณนินล่ะ
นี่เฮีย
คุณนภัส
อ๋อ เดินไปเดินเที่ยวหรือมั้ง
โทรศัพท์ติดนะ
เดินเราก็ไม่ได้ออก
มันไม่ได้ออกจากห้องมันกินโจ๊กวันเนี้ย
ช่างมัน
ไก่ต้มมาม่า
ใส่ผักใส่อะไรสักหน่อยก็ยังดี
มีรูปอยู่
ขับรถดีๆนะ birthday น้องก่อน
เดินไป
เดินมาเนี่ยอ๋อไปตรงเนี้ยเหรอบิ๊กซีเล็กเนี่ย
ยัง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 
ยังไม่ได้ชิงเลย
ยังไม่ชิง
อืม
ชิงไปแล้วแหละ
โอ้ย ได้กินเดี๋ยววันเกิดพ่อว่างเดี๋ยวพ่อวิ่งไปหา
วิ่งเอาไปด้วยนี่ไปด้วย
ด้วย พ่อว่างคนเดียว
ปิดเทอมปิดเทอมพอดี
พ่อว่างคนเดียว
อาจารย์ก็ว่า
ไอ้เค้กยังไม่ได้เรียนเลยตารางสอบออกอ่ะ
อืม
จริงเหรอ
อืม
อ่ะร้อง
birthday
อ่าร้อง Happy Birthday ชิงมาเกิด ชิงมาเกิดชิงมาเกิด
อ้าวเปล่า
ไปเลยพอ
อืม
โอเคพอน้ำลายเต็มแล้ว
น้ำลายเต็ม
เออ
ขับรถดี
เดินไป
จะเดินนะ
ๆอ่ะเหรอเดินไปเหรอ
อืม
มันอยู่ฝั่งเดียวกันนี้เลยมาล่าไปหน่อยเดียว
ก็ตั้งใจเรียนละกันดูเอา อิสระเต็มที่ใช้ชีวิตให้เต็มที่ อย่าไปสักลายล่ะ
เลือกครบเด้อเพื่อนน่ะ
เดินนะดูให้ดีนะ
หนูนึกว่าพ่อเล่าเลยพี่เค้กสักลาย
ไปได้
โอ้เดี๋ยวก็สา คนอย่างมันน่ะดื้อมึนจะตาย
ไปเดี๋ยวฝนตกเอาร่มมาด้วยมันอ่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายไปไปแล้วไป
บาย
มาเก็บ
เก็บเลย
ไว้จุดไงเวลาไฟดับ
เก็บไหนอ่ะ
ไปล้างออกไง เปิดน้ำล้าง เขียว เนี่ยไม่สนโลกเลยมึง
ไม่สนใจ
ครับก็เพิ่ง birthday เกิดย้อนหลังลูกสาวครับเกิด9 มิถุนาเนาะ วันมิถุนาวันจันทร์ที่แล้วครับวันนี้วันพุธ ก็เราเดินทางอยู่มันก็ไม่สะดวกที่จะจัดครับตรงนี้นั่นเนาะเหนื่อยๆเพลียๆหน่อยก็เลยวันนี้ป่ะ ก็วิ่งไปที่อำเภอที่ตลาดอำเภอนั่นแหละ จากบางลี่อ่ะก็เลยซื้อเค้กมาเป่าให้เขานิดนึงให้เขาเป่านิดนึงเมื่อวานก็ถามแล้วว่าเป่าไหม คืออยู่ที่นู่นเนาะ เมื่อวานเมื่อเย็นวันที่9นั่นแหละ ก็แม่อันนี้ ลูกก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรครับผมแต่คืออยากทำให้ลูกเหมือนกันทั้งสองคน บรรยากาศยามเย็นก็เหมือนเดิมครับผมที่บ้านเหมือนเดิมเลย ไม่เหมือนอีสานแต่ดีหน่อยแมงวันไม่เยอะเหมือนอีสานอีสานแมงวันยังมีอยู่โอ้ยโคตรทรมานเลย น่าจะไปอยู่ไม่ได้แล้วตายเลยนอนกลางวันไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เมื่อบ่ายนี้ก็ตั้งแต่ไปป้ายทะเบียนมาไอ้เสือดำมาก็ติดป้ายทะเบียนเสร็จก็ นอนหลับยาวเลยจนตื่นมาประมาณ5 โมงเนี่ย โปรยข้าวไว้ให้น้องๆ เต็มเลยข้าวกระป๋อง ตอนเจ้าเสือดำก็ เข้าแก๊งเขาแหละ ล็อกแน่นล็อกหนาล็อกปึ๊กแล้ว ล็อกน็อต3ตัว แต่ถูกต้องตามกฎหมายเขาบ้างเหลืออย่างเดียวครับ ความแรง อยากจะเพิ่มความแรงให้อีกนิดนึงเดี๋ยว หาวิธีก่อนครับผม มันไม่ใช่รถที่เรา ซื้อมาเพิ่งจะออกครับผม 6-7 ปีแล้ว ซื้อมือ2มือ3มือ4มือ5เข้ามาก็ธรรมดาครับทำใจครับแต่ได้ก็ถือว่าได้โอเคได้รถดีอยู่ ก็ดีอยู่ ก็ดีอยู่ย้ำอยู่ก็ดีอยู่ครับ ความแรงความเร็วก็ร้อยกว่าก็ยังดีครับ ถ้าอยากได้100 กว่า100เยอะกว่านี้ก็คือต้องซื้อรุ่นใหม่ครับตัวใหม่ครับ ตอนนี้125.4ถ้าได้จริงๆแล้ว250วิดวัดฟาดบึ้มเลยตรงเนี้ย กระทุ่มเริ่มเป็นลูกอีกแล้วครับ ดู เห็นไหม one two three แล้วขี้ใส่รถเงี้ย <laughs> มันน่าให้กินไหมล่ะ แล้วก็ก๊อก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  ให้มันอยู่ด้วย แต่ให้กินปุ๊บขี้ใส่รถปั๊บ โอ้ย สุมสูเนาะ มา ไปขนกัน นั่งปุ๊บ อยู่ตรงนี้ ขี้ใส่รถปั๊บ ก็ประมาณนี้เนาะ เมื่อกี้ให้น้ำขิงครับ น้ำขิงพอดีเป่าเทียนเป่าเค้กแล้วน้ำขิงไปส่งให้หนูเขียวนิดนึงครับ ให้น้องพันธุ์ เอาเค้กไปส่งให้น้องพันธุ์ประมาณสัก 3 ส่วน 4 ก็ไม่ใช่ดิ 1 ส่วน 2 ส่วน 3 เอ้ย 1 ส่วน 3 ออกมาสองส่วนแล้ว เอาไปให้น้องพันธุ์มั่ง ส่วนคุณแกบอยู่ที่สารคามก็ให้ดูแค่รูป เดี๋ยวประมาณสัก 23 ตุลาอาจจะวิ่งไปหาลูกสาวอีกรอบหนึ่งครับผม ก็ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงครับ แต่ว่ามันต้องคนละหน้าที่เนาะ เมื่อเช้ามาก็ทำความสะอาดตรงนี้ ถอนหญ้า เอา <coughs> ล้อ วงล้อลงมา ล้อขึ้นมาไว้ตรงนี้ กันแนว เป็นแนวกันชนกันนิดหนึ่ง ก็จะประมาณนี้เนาะ มาบ้านแล้ว อยู่บ้านแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะลุยหรือไม่ลุย จะต้องดูกันทีหนึ่งว่าจะไปหรือไม่ไปครับผม ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะ ไม่รู้ว่าเป็นโควิดหรือว่าไข้หวัดอะไรไม่รู้ มันคือมันแค่จมูกครับ แต่ร่างกายไม่เป็นไรเลย กินอิ่ม กินอร่อย กินได้ทุกอย่าง แต่มันมีไอนิดนึง แล้วก็มีน้ำมงน้ำมูกน่ะ แต่ถ้าปกติเรานอน ถ้าเราไม่เปิดพัดลม เรานอนปกติธรรมดามันก็ได้ <coughs> ก็ไม่กินยาตั้งแต่เมื่อวาน เช้าเมื่อวานขับรถกลับมาก็ไม่กิน เที่ยงก็ไม่กิน เย็นก็ไม่กิน เช้าก็ไม่กินน่ะ แต่มันก็แบบว่ามันก็ไม่อยากกินเยอะยา แต่ว่ากินได้ไม่กินได้อยู่ แต่ไม่อยากจะให้มันมากมายกับร่างกายมาก เพราะเราภูมิต้านทานเราก็มีอยู่แล้ว ก็เนาะ ก็คลิปนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตาม ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม 3 ปีครึ่ง 650 เองครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไร ไม่ว่ากันเนาะ ขอบคุณ FC เก่าที่ติดตามกันมาโดยตลอดครับผม ก็ดูๆ ไปเรื่อยๆ ครับ ไม่มีสาระอะไรหรอก ก็ถ่ายชีวิตประจำวันโน่นนี่นั่นนะ บางทีก็ถ่ายเรื่องงานเรื่องอะไรเดินทางด้วย ก็ตอนที่ขับไปเสือดำออกไปโน่นไปนี่ ก็เมื่อเช้าก็อยากจะถ่ายให้ดูอยู่ แต่คือขาตัวจับกล้องอะ ตัวจับโทรศัพท์อะ มันปิดเลนส์กล้องพอดี ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ก็โชคดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ